ในยุค เก้าสิบ นั้นยอมรับว่ามีหนังอีโรติกชั้นดีให้คอหนังสายห่างวัดได้เสพได้ชมกันหลายเรื่อง อย่างคลิปก่อนที่แอดทำสปอยไปก็คือเรื่องโลลิต้า หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด แต่ ห้า ปีก่อนหน้านั้นก็มีหนังอีกเรื่องหนึ่งที่ชวนให้เสือป่าแมวเซาต้องตาโต เพราะมันเป็นครั้งแรกที่เราจะได้เห็นหนุ่มจีนอย่างเหลียงเจียหุย ข้ามกำแพงวัฒนธรรมไปฟัดสาวน้อยฝรั่งหน้าจิ้มลิ้มที่ชื่อเจนมาร์ชซึ่งกำลังเป็นสาวน้อยวัยกระเตาะที่ขาวอมชมพูไปทั้งตัว จากตัวอย่างที่ตัดมานี่ยังไงก็ต้องดูสำหรับใครที่เป็นคอหนังตัวจริง สำหรับหนัง The Lover หนึ่งเก้าเก้าสอง นี้ไม่ได้เป็นหนังโป๊ชั้นต่ำไร้รสนิยมแต่อย่างใด แต่มันเป็นหนังอีโรติกที่สร้างมาจากวรรณกรรมของนักเขียนชื่อดังชาวฝรั่งเศสที่ถูกแปลออกไปถึง สี่สิบสาม ภาษา และได้ถูกดัดแปลงมาเป็นหนังที่กำกับโดยผู้กำกับชื่อดังในตำนานของฝรั่งเศส ชองชาร์ลส์อันโน ที่มีผลงานหนังดังๆในเครดิตอย่าง The Bear หนึ่งเก้าเก้าแปด หมีเพื่อนเดอะ Seven Years in Tibet หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด และ Enemy at the Gate สองศูนย์ศูนย์หนึ่ง เป็นต้น และได้สองนักแสดงต่างผิวสีที่จะมา featuring กันจนจอหนังร้อนฉ่า คือนักแสดงหนุ่มชาวฮ่องกงที่กำลังหล่อใสในตอนนั้น เหลียงเจียหุย มากอดรัดฟัดเหวี่ยงกับสาวน้อยร่างเล็กที่สูงแค่ หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด เซนติเมตรเท่านั้นอย่างเจนมาร์ชที่เรียกเสียงซูดปากจากหนุ่มน้อยหนุ่มใหญ่ทุกผู้ทุกนางที่ได้เห็นตัวอย่างหนังอันร้อนแรงของเธอ เห็นตัวเล็กๆเป็นเด็กผู้หญิงอย่างนั้น อันที่จริงเธอมีอายุ สิบเก้า ปีแล้วในตอนที่เล่นหนังเรื่องนี้ แต่กระนั้นก็ทำให้ผู้ชมที่เป็นสายโลลิจินตนาการบรรเจิดไปเหมือนกัน เพราะเธอดูเป็นเด็กผู้หญิงที่ยังไม่โตเต็มสาวเอามากๆ โดยหนังเป็นเรื่องราวความสัมพันธ์อันอื้อฉาวระหว่างเพลย์บอยหนุ่มชาวจีนกับสาวน้อยไร้เดียงสาชาวฝรั่งเศสวัยเพียงแค่ สิบห้า ขวบเท่านั้น เรื่องของพวกเขาเริ่มต้นที่เวียดนามในปี หนึ่งเก้าสองเก้า ซึ่งยังอยู่ภายใต้การปกครองของฝรั่งเศสในนามของสหภาพอินโดจีน ที่ท่าเรือข้ามฟากของแม่น้ำโขงในเวียดนาม มันเป็นสภาพของความล้าหลังแบบประเทศโลกที่สามอย่างแท้จริง สาวน้อยไร้นามวัยเพียง สิบห้า ปีชาวฝรั่งเศสที่แต่งตัวแปลกตาจากชาวบ้านทั่วไป ดังสีขาวที่วางอยู่ท่ามกลางสีดำ แถมชุดที่เธอใส่ยังมีความเบาบาง แถมยังโนบรา อวดเรือนร่างแห่งความเป็นสาวน้อยอย่างไม่อายสายตาใคร ฉากนี้เป็นฉากที่ตัดมาเป็นตัวอย่างหนัง มันเป็นฉากเปิดตัวของเจนมาร์ชนางเอกสาวชาวฝรั่งเศสที่กล้าเปิดเผยเรือนร่างอย่างไม่มีหวง มันช่างเป็นฉากที่สะกดสายตาหนุ่มน้อยหนุ่มใหญ่ทั่วโลกอย่างที่สุด นางเอกเป็นลูกสาวของหญิงม่ายชาวฝรั่งเศสที่อพยพจากบ้านเกิดเมืองนอน หวังจะมาตั้งรกรากและเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่อาณานิคมอันไกลโพ้น แต่กลายเป็นว่าเธอถูกหลอกให้ใช้เงินเก็บทั้งชีวิตให้ไปซื้อที่นาที่เต็มไปด้วยน้ำเค็ม เพาะปลูกอะไรก็ไม่ได้ทำให้เธอกลายเป็นคนที่ท้อแท้กับชีวิต และทำให้สภาพจิตใจเธอมีปัญหา มันยังส่งผลต่อการเลี้ยงดูลูกๆทั้งสามคน ด้วยเพราะเธอรักลูกชายคนโตซึ่งเกเรมาก คอยให้ท้ายอยู่เสมอ แม้ว่าจะทำผิดแค่ไหน ทำให้เขาได้ใจมารังแกน้องๆ อย่างนางเอกซึ่งเป็นลูกคนกลาง กับน้องชายคนสุดท้องที่อ่อนแอ และเต็มไปด้วยความเก็บกด ใช่แล้ว เธอคือสาวน้อยที่ชีวิตมีปัญหา ในเรือข้ามฟากลำนั้น มีรถเก๋งสีดำพร้อมคนขับที่แต่งตัวอย่างเลิศหรู จอดนิ่งเพื่อข้ามฟากไปด้วย ที่เบาะหลังมีชายหนุ่มชาวจีนหน้าตาหล่อเหลา นั่งจ้องเธออย่างไม่กระพริบตา เขาคือลูกชายของคหบดีชาวจีนผู้ร่ำรวย ซึ่งอพยพมาอยู่ที่เวียดนามเช่นกัน และเขาเป็นหนุ่มนักเรียนนอกที่เพิ่งกลับมาจากฝรั่งเศส เมื่ออดรนทนไม่ไหวและหัวใจมันเรียกร้อง ชายหนุ่มจึงได้ลงจากรถและเข้าไปพูดคุยกับเธอด้วยความประหม่า มือไม้นี่สั่นไปหมด เพราะเจอกับสาวน้อยที่ทั้งสวย เซ็กซี่ และมีความมั่นใจในตัวเองตามแบบฉบับของผู้หญิงชาวตะวันตก หลังลงจากเรือเขาอาสาขับรถไปส่งที่โรงเรียนประจำที่เธอเรียนอยู่ สาวน้อยตอบตกลง และระหว่างทางที่นั่งรถไปนั้น หนังใส่สัญลักษณ์ที่แสดงออกถึงราคะเต็มไปหมด แค่ฉากที่ทั้งสองคนตัวโยนไปโยนมาเพราะรถขับขึ้นสะพานที่เป็นลูกระนาด แค่นี้ก็ทำให้คนดูหนุ่มๆเริ่มตาลายละ ระหว่างทางที่ยาวไกลในการนั่งรถ ชายหนุ่มได้พยายามเอามือไปจับมือนางเอก จับไม่พอยังเขี่ยด้วยอีกต่างหาก จนนางเอกต้องหลับตาพริมด้วยความเคลิ้ม กว่าจะถึงที่หมายนางเอกก็ปากสั่นเสียงกระเส่าไปหมดแล้ว เพราะว่ามือของพระเอกมันได้เลื่อนจากการจับมือไปซุกยังใต้กระโปรงของเธอไปแล้วนั่นเอง พระเอกเอารถมาจอดดักรอที่หน้าโรงเรียน นางเอกค่อยๆเดินมาหาทำท่ายั่วยวนด้วยการส่งจูบผ่านกระจกรถจนพระเอกตาค้าง แล้วนางเอกก็วิ่งหายเข้าประตูโรงเรียนไป ปล่อยให้พระเอกนั่งละเมอกับความกระหายที่โดนปลุกต่อไป ตัวนางเอกเองก็เริ่มหวั่นไหว และเริ่มจินตนาการถึงพระเอกในตอนกลางคืนในเรื่องที่วาบหวิว จนต้องใช้มือลูบไล้ผิวตัวเอง ในตอนพักกลางวันของวันหนึ่ง พระเอกได้เอารถมารับนางเอกไปที่บ้านพักของเขา แต่ด้วยความสับสนเขาจึงจะส่งเธอกลับบ้าน แต่นางเอกกลับบอกว่าอยากให้เขาร่วมรักกับเธอ ไม่เหลือสิครับท่านผู้ชม บิวอารมณ์คนดูมาตั้งนาน เพราะนางเอกโกหกพระเอกว่าอายุสิบเจ็ดแล้ว ทั้งๆที่มันไม่ถึง พอถอดเสื้อผ้าออกจากร่างกายจนเปลือยเปล่า พระเอกเห็นว่าเด็กเกินไปจึงไม่กล้า นางเอกซึ่งอยากลองจนทนไม่ไหวจึงเป็นฝ่ายเริ่มรุกเร้าเขาเองด้วยการใช้มือล้วงเข้าไปเพื่อพิสูจน์ว่ามังกรของจีนนั้นมีจริงหรือเปล่าแอดอยากบอกว่าฉากเลิฟซีนนี้ไม่มีทางเลยที่แอดจะเอามาลงได้คงต้องใช้วิธีบรรยายเอาละกันเพราะมันทั้งโล่งโจ้งทั้งล่อนจ้อนจนเห็นเนื้อเห็นนมเห็นขนกันอย่างไม่มีอะไรมาบังโดยเฉพาะเรือนร่างของฝ่ายหญิง ฉากรักในหนังเรื่องนี้ดุเดือดรุนแรงน้องๆฉากนั้นของทังเว่ยกับเหลียงเฉาเว่ยเลยทีเดียว และฉากรักของหนุ่มจีนกับสาวน้อยฝรั่งก็มีให้เห็นซ้ำๆด้วยกันหลายฉากฉากแรกนี่เยอะหน่อยเพราะตามเนื้อเรื่องมันคือการเปิดซิงครั้งแรกฝ่ายผู้ชายก็อยากตักตวงให้ได้เยอะๆส่วนฝ่ายสาวน้อยก็อยากรู้อยากลองจึงตอบสนองให้อย่างเต็มที่ถ้าเป็นภาษาชาวบ้านก็คือข้าวปลาไม่กินกินแต่เครื่องในที่อยู่ใกล้กับม้ามจนฟ้าเหลืองขาวอ่อนไปตามๆกันเลยทีเดียว ส่วนฉากเลิฟซีนฉากหลังๆก็นุ่งลมห่มฟ้ากันเป็นว่าเล่นนางเอกนี่ขยันถอดเสื้อถอดผ้าจนแทบไม่ได้ใส่ทั้งบนทั้งล่างโชว์กันให้เห็นจนอิ่มไปเลยแล้ว acting ของเจนมาร์ชนี่เขาบอกว่าจัดเต็มมากทั้งสีหน้าและแววตาที่แสดงออกเหมือนเจ็บเหมือนปวดนักหนา ไหนจะเสียงกระเส่าที่ฉบับพากย์ไทยนี่ตัดเสียงพากย์ออกให้ได้ยินเสียงครวญครางจากต้นฉบับให้ถึงอารมณ์กันอย่างเต็มที่นอกจากฉากเซ็กซีนแล้วฉากเกี่ยวพาราสีกันก็ชวนเคลิ้มเป็นอย่างยิ่งกับการที่พระเอกพานางเอกตระเวนไปกินไปเที่ยวท่ามกลางบรรยากาศที่สุดโรแมนติก แต่แล้วความสัมพันธ์ของพวกเขาก็เริ่มมีอุปสรรคด้วยม่านประเพณีของคนจีนโบราณที่กำลังจะขัดขวางไม่ให้พวกเขาได้คบกันเมื่อเขาไปบอกกับพ่อและขออนุญาตพ่อเขาบอกว่ายินดีให้เขาตายเสียดีกว่าที่จะให้คบกับนางแหม่มฝรั่ง ส่วนฝั่งแม่กับพี่ชายของนางเอกก็เริ่มระแคะระคายและคาดคั้นเอาความจริงกับเธอว่าได้เสียสาวไปแล้วใช่ไหมแต่เธอปฏิเสธแม่กับพี่ชายจึงบังคับให้เธอบอกเขาให้พาทุกคนที่บ้านไปกินมื้อค่ำเพื่อทำความรู้จักกัน บนโต๊ะอาหารมื้อนั้นกลายเป็นว่าฝรั่งมังค่ากินดื่มอย่างตะกละตะกรามอย่างไม่มีสมบัติผู้ดีแถมยังแสดงออกว่าเป็นพวกหน้าเงินอย่างเห็นได้ชัดจนพระเอกโมโหและเกือบมีเรื่องกับพี่ชายนางเอกซึ่งแสดงความกักขระและถอยเถื่อนออกมาได้อย่างเสมอต้นเสมอปลาย หลังมื้อค่ำเขาพาเธอกลับไปที่รังรักและตบหน้าเธออย่างแรงจากนั้นก็ผลักเธอจนหงายหลังลงบนเตียงและร่วมรักกับเธออย่างบ้าคลั่งแบบที่เสื้อผ้าไม่ทันได้ถอด พระเอกเริ่มรู้ตัวว่าหลงรักนางเอกอย่างหมดใจเข้าแล้วแต่นางเอกพยายามจะบอกตัวเองรวมถึงบอกเขาด้วยว่าที่เธอนอนกับเขาก็เพื่อเงินเท่านั้นพระเอกเสียใจมาก พี่ชายของนางเอกเริ่มก่อปัญหาหนักขึ้นทุกวันแม่ของเธอเลยตัดสินใจส่งเขาลงเรือกลับไปฝรั่งเศส ก่อนที่เรือจะออกมันยังส่งมือไม้มาล้อเลียนเธอว่านางคนซ้ำซ้อนอีกต่างหาก และนางเอกก็เริ่มถูกคนที่โรงเรียนตั้งท่ารังเกียจเพราะข่าวคราวที่กระชอนไปทั่วว่าเธอมั่วผู้ชาย ในที่สุดพระเอกก็ถูกพ่อจับคลุมถุงชนอย่างที่เขาไม่มีทางหลีกเลี่ยงเขาหัวใจสลายได้แต่นอนซมอยู่กับบ้องสูบฝิ่น เธอบอกกับเขาว่าหลังงานแต่งเธอและเขาจะกลับมาเจอกันที่รังรักอีกครั้งเป็นครั้งสุดท้ายก่อนที่เธอและแม่จะย้ายกลับไปฝรั่งเศสเพราะพวกเธอไม่เหลืออะไรที่เวียดนามอีกแล้ว ในวันแต่งงานของเขาท่ามกลางขบวนแห่ที่อึกทึกครึกโครมเธอไปยืนมองอยู่ห่างๆด้วยความรู้สึกที่สับสน คืนนั้นเป็นคืนที่ฝนตกหนักนางเอกฝ่าฝนจนเปียกปอนเพื่อกลับไปที่รังรักแต่เขาไม่มาแถมห้องที่เคยสวยงามและเป็นเหมือนความทรงจำระหว่างเขากับเธอถูกรื้อออกไปจนหมดจนไม่เหลืออะไรเลย เธอใช้ขันตักน้ำฝนที่เจิ่งนองไปทั่วไปรดน้ำต้นไม้ในห้องที่กำลังเฉาตายเป็นครั้งสุดท้าย และแล้วก็ถึงวันเดินทางเธอเฝ้าชะเง้อหาหวังว่าเขาจะมาส่งแต่ก็ไม่เห็นจนเรือเริ่มเคลื่อนตัวออกจากท่าเผยให้เห็นรถสีดำคันนั้นที่เธอคุ้นเคยจอดซุ่มอยู่ตรงข้างท่าเรือเขาคงจะนั่งนิ่งอยู่หลังรถและจ้องเธอจนตาไม่กระพริบเหมือนตอนพบกันครั้งแรกความสัมพันธ์ของพวกเขาเริ่มต้นที่ท่าเรือและจบลงที่ท่าเรือเช่นกัน เธอมองไปยังรถเขาที่จอดอยู่จนลับตา ท่ามกลางการรอนแรมอันยาวนานบนเรือกลางทะเลกับบรรยากาศอันเวิ้งว้างเปลี่ยวเหงาเธอเริ่มรู้ตัวแล้วว่าได้รักเขาจนหมดหัวใจเช่นกัน เธอทรุดตัวลงนั่งร้องไห้ด้วยความรู้สึกที่แตกสลาย หลายสิบปีผ่านไปในวันที่เธอและเขาแก่เฒ่าจนเส้นผมบนหัวกลายเป็นสีดอกเหลาเธอก็ได้รับโทรศัพท์จากเขาด้วยน้ำเสียงที่สั่นและประหม่าเหมือนที่เคยเป็นตอนพบกันครั้งแรกเขาบอกว่าเขายังรักเธอและจะรักไปจนวันตาย เช่นเดียวกันกับหนังโลลิต้าที่หน้าหนังนี่บิวคนดูซะจนต้องเข้าโรงไปด้วยความหน้ามืดและปลุกเร้าอารมณ์คนดูให้เต็มไปด้วยราคะจากฉากรักที่วาบวิวและร้อนแรงบนจอก่อนที่จะกระชากอารมณ์ที่กำลังหื่นกระหายให้กลายเป็นความเศร้าในตอนท้ายคือที่หื่นๆมาทั้งเรื่องนี้หดหมดเลยเมื่อมาเจอกับความดราม่าตอนจบเรื่อง นี่ถือเป็นหนังกระตุ้นราคะที่เต็มไปด้วยศิลปะและชั้นเชิงรวมถึงประเด็นดราม่าที่หนักหนาสาหัสจนคนดูปรับอารมณ์กันแทบไม่ถูกแต่ถึงอย่างไรในระหว่างทางอารมณ์คนดูก็เตลิดไปไกลแล้วกับเนื้อหนังของอีหนูเจนมาร์ชที่จะตราตรึงอยู่ในหัวใจของคุณผู้ชายทั้งหลายไปอีกนาน หมายเหตุนอกจากหนัง The Lover ในปี หนึ่งเก้าเก้าสอง แล้วเจนมาร์ชยังเผาจอให้ลุกเป็นไฟอีกครั้งด้วยหนัง Color of Night ที่เล่นรักกับบรูซวิลลิสอย่างดุเดือดเช่นเคย ปัจจุบันเจนมาร์ชอายุ สี่สิบแปด ปี เธอผ่านการแต่งงานมาแล้วสองครั้งและมีลูกหนึ่งคน เธอทำงานอยู่ในวงการแสดงจนถึงปี สองพันสิบห้า